นะครับก็เดี๋ยวพามาดูลูกไก่ในฟาร์มนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีแต่แบบนี้นะครับ ยังไม่มีไก่หนุ่มนะครับ อันนี้พาชมไปทีละล็อกเลย นี่ก็ผสมอยู่เนาะอันนี้เป็นสิงโตจูเนียร์นะครับ ผสมอยู่เนาะ นะครับ
นี่แม่เรนนี่นะครับลูกสาวลอนสันคู่เกิดลอนนี่นะผสมกับสิง ปิ่นโตนะครับ
พามาชม ทีละล็อกเลยนะครับ
อันนี้แม่กาลเกตนะครับลูกสาวลอนนี่นะลอนนี่9 ล้านแม่ดีโก้นะครับ ผสมกับปิ่นโตไว้นะครับ
คอกนี้ได้5ตัว นะครับ คอกนี้
นะครับคอกนี้ เป็นลูกสาวทองคีรีคู่เกิดหยกคีรีนะครับผสมกับสิงโตจูเนียร์นะครับชุดนี้ชุดผสม 50,000 นะครับของโกวเซ้มฟาร์มนะ
11 ตัวนะครับอยู่ครบ นะครับ ไปแบบไปไวนะครับ อัปเดตให้ชมทีเดียวนะครับ
นะครับวันนี้ได้7 ตัวนะครับ อันนี้ได้4 ตัวนะครับ เกิดหมดแล้วนะครับตอนนี้ ทายาทสิงโตจูเนียร์นะครับ
ให้ชมแบบยาวๆนะครับมันอัปเดตครั้งเดียวนะครับ
ลูกสาวทองคีรีคู่เกิดหยกคีรีนะผสมสิงโตจูเนียร์นะครับ
ไก่แข็งแรงทุกตัว นะครับ อันนี้เป็นปิ่นโตนะครับ ลูกชายปิ่นคีรีนะปิ่นคีรี
9 ล้านคู่เกิดสวินดำนะครับ ตัวนี้
ผสมกับคู่เกิดมีผลงานนะครับชนะเงินหมื่นอันกับหน่อยนะครับตัวนี้ลานยกคีรีนะ นี่ขายแล้วนะใบประวัติทุกตัวนะครับ นี่ก็ ชัดเจนแน่นอนนะครับ